นี่ค่ะ หนูจะมาเล่นกันเลยนะคะ ว่าทุกอย่างมันเล่นยังไงค่ะ เพราะว่าตะกี้เป็นแค่รีวิวแกะกล่อง หนูยังไม่เข้าใจ แต่แม่พอหยุดไปสักพักแม่ก็อธิบายให้หนูฟัง และหนูก็เข้าใจแล้ว และหนูจะมาสอนเพื่อนๆว่าเล่นยังไง ก่อนอื่นหนูขอบอกไว้ก่อนนะ หนูติดสติกเกอร์หมดแล้วค่ะ ดูสิ ทึบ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 หมดแล้วค่ะ มันเป็นขวดน้ำค่ะ นี่ค่ะ แล้วก่อนอื่นเริ่มที่หน้าก่อนเลยค่ะ หน้า อันนี้หน้าที่เขาให้มาแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกสองหน้าที่ให้ให้เพิ่มเติมมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกสองตาที่เขาให้เพิ่มเติมมาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าก่อนนะคะ วางไว้ ชึบ แล้วเราเดี๋ยวหนูจะมาเปลี่ยนหน้ายิ้มก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นขอลบตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาหน้ายิ้มมาแล้วก็ชดไป นี่ค่ะ หน้ายิ้มจะเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ บุบลงไปแบบนี้ แล้วก็ ปุ๊บต่อเข้าไปแล้วก็ใส่ตาเข้าไปสองข้าง อืม นี่ค่ะ แล้วก็ชึบค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นหน้ายิ้มแล้ว แล้วก็เออแล้วก็มีอีกหน้าหนึ่งหน้าเลขบวกค่ะ เกือบจะเป็น x อีกแล้ว หน้าเลขบวกก็เป็นรูปนี้ เลขบวกก็ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ใส่เลขบวกเข้าไปเลย ผิดด้าน ชึบ แล้วก็ชึบ เดน แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาบอกกันนะคะ แขนขยับได้ค่ะ ดูสิ หมุน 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 หมุนตัวก็หมุนได้ หัว พืบ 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 เลยค่ะ อันนี้กระเป๋าเปิดได้เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ มีขาขยับได้ ชืด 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 หมุน หมุน หมุนได้เลยค่ะ ทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมือได้ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งนะ จึ๊ด แล้วเราก็เอามือที่มีรูค่ะ เข้ามาใส่ค่ะ อืดโอเคค่ะ มันใส่ไม่ค่อยได้แต่เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะมีไข่ จะมีตัวรูๆตรงนี้ และเห็นรูตรงนี้ไหมคะ ใส่เข้าไปได้เลย ชึบ จ๊ะเด้ Doraemonถือไข่อยู่อะ
หันมาสิ
เจจิน
อืม
แป๊บนึงนะ ก็ใส่มันเล่นหน่อยโอ้หลุดแล้ว แล้วก็จะมีตัวไข่ตรงนี้ แล้วก็จะมีชิ้นเล็กๆ เขาก็จะให้ชิ้นเล็กๆมาให้ใช่ไหมคะ แล้วก็และเราสังเกตดูนะคะ ตรงนี้มีมีรูๆค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ผิดด้าน จึ๊บ ใส่อันนี้เข้าไป แล้วเราก็ใส่เข้าไปในมือ เอ้ยแบบนี้นะคะ ได้แล้ว โดเรมอนก็ถือขวดน้ำอยู่ค่ะ แล้วเราก็ ออก เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวไว้ค่อยเอาออกทีหลัง ไปตรงอื่นก่อน แล้วก็มีตัวม้าค่ะ จึ๊บ แล้วก็มาประกอบก่อนเลย ก่อนอื่นแล้วก็ประกอบเข้าตรงนี้ ยืน
เป็นฐานมันใช่ไหมคะ
เป็นฐานมันให้มันยืน เพราะว่าเวลายืนแบบนี้มันล้มอ่ะตะกี้มัน อุ๊ย อ้า ไอทำได้ โอ้โห แต่คงเป็นครั้งแรก ในเดี๋ยวครั้งต่อไปก็คงได้นี้ Yes ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
เห็นไหมสวยไหมคะ แล้วก็มีข้าว ข้าวแกงกะหรี่ มันเป็นข้าวที่มันพกพามาอยู่ แล้วแล้วก็มี ไม่จะอธิบายไปทุกอย่าง แล้วก็มี มีฟันดาบค่ะ ใส่เข้าไปตรงรูเหมือนกัน เหมือนกันเลย อ่ะตรงนี้ อึดแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง อืดค่ะ ได้แล้ว ชึ้งบันปะดาดำปะดาดานตันตัน รัน เย้ แล้ว สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เพราะว่าหนูอธิบายทุกอย่างไปแล้วไข่ก็อธิบายแล้ว แต่มันเปิดได้นะคะ เดี๋ยวขอบอก ลืมบอก นี่ ใส่อะไรที่เล็กๆได้ อย่างเช่น แล้วก็ ปิด ต้องให้ตรงนี้มันตรงกันนะคะ ไม่งั้นมันจะ ใส่เข้าไปไม่ได้ แล้วถ้ามันไม่ตรงกันมันก็จะ เป็นแบบเนี้ย เอือ จึ๊ด แล้วก็ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ